ชาวชุมชนหมู่ 9 ตำบลบางจัก อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ถูกน้ำในแม่น้ำน้อยหลากเข้าท่วมพื้นที่มานานเกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ สภาพเนี่ยน้ำมันเริ่มเน่า มีเศษขยะ มีซากสัตว์ลอยมาติดกันตามบ้านเรือน ส่งกลิ่นเหม็นกระทบกับชาวบ้านอย่างมากค่ะ บริเวณนี้ยังไม่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้ เพราะว่าระดับน้ำเจ้าพระยาเองก็สูงอยู่ด้วย เกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่ชาวบ้านเขาอยู่กับน้ำท่วม นอกจากความกังวลเรื่องของระดับน้ำที่จะเพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ที่กังวลอีกอย่างนั่นก็คือ น้ำพอมันเน่าเนี่ยจะส่งผลกระทบกับบ้านเรือนไหมแล้วสัตว์มีพิษอีก ที่ชุมชนเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุนะคะ กังวลว่าจะได้รับอันตราย อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือด้วย ที่อ่างทองมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมแล้ว 7 หมู่บ้านในตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญ รวม 220 หลังคาเรือนค่ะ ซึ่งวันนี้การระบายน้ำลงท้ายเขื่อนเจ้าพระยาคงที่อัตราเดิมก็คือ 1,498 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่มีความเป็นไปได้ที่อาจจะปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นไปถึงระดับ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อรองรับปริมาณน้ำเหนือที่จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นจากพายุยางินั่นเองค่ะ